ปรากฏว่าเขมรไม่ตอบเลยสักข้อหนึ่งทีแรกก็เห็นว่าจะยืนประท้วงพอเจอ3ข้อนี้เป็นไงครับไม่คุยไอ้ฮุนเซนเดือดเลยเข้าใจว่าน่าจะมีการถ่ายทอดเสียงหรือโทรไลน์กันนะครับไปถึงฮุนเซนอะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็ Facebook Live นะครับไปถึงฮุนเซนโกรธเลยเรียกตัวกลับทันทีบอกนี่มึงโง่บัดซบถึงขนาดมึงโดนเสียมจี้ตูดมาขนาดนี้มึงไปไม่เป็นมึงเป็นรัฐมนตรีภาษาหน้าเครียดเลย สรุปแล้วอาเซียนไม่มีมติสั่งให้ไทยหยุดยิงหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีให้ทั้งสองประเทศไปคุยกันเองพูดง่ายๆว่า ปัสสาวะให้พ้นตัว เขาปัสสาวะให้พ้นตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟิลิปปินส์ที่จะมาเป็นประธานอาเซียน นะครับน่าจะรอบนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นประธานอาเซียนแล้วเขาได้ชัดเจนตรงที่ว่าเป็นเรื่องของทวิภาคีเขาไม่เข้าไปยุ่งด้วย นั้นให้สองประเทศไปคุยกันก็ได้ทีคุณศรีศักดิ์ก็ขี่ม้าเลยนะครับพี่ลักกี้วันนี้นะครับ ไอ้วิชามารของไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันร้ายนะครับในฐานะที่มันทำสงครามมาทั้งชีวิตมันก็ไม่ได้โง่ นะครับเพียงแต่ว่าการตัดสินใจของมันครั้งนี้มันตัดสินใจผิดพลาดมันไปคุยกับหลายๆประเทศแล้วว่านะครับขอบพระคุณครับพ่อน้อง เอวาที่ส่งสติกเกอร์ของขวัญมานะครับ นะฮะมันเป็นประมาณนั้นวันนี้นายฮุนเซนตัดสินใจผิดพลาด แล้วผมบอกว่าไม่รู้ว่าจะเมื่อคืนหรือเมื่อเช้านี้นะ ผมบอกว่าการที่จีนเนี่ยกำลังถือไพ่อยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย เขากำลังมองอยู่สองสถานะสถานะแรกก็คือหนึ่งเขาจะรักษาฮุนเซนเอาไว้ไหมถ้าฮุนเซนยอมลงก็หมายความว่ามึงไม่ต้องยุ่งกับเสียม ถ้าฮุนเซนไม่ยอมก็หมายความว่าก็ต้องเปลี่ยนผู้นำ เพราะจีนต้องรักษาแผ่นดินเขมรเอาไว้ไอ้อย่างนี้เราเข้าใจได้จีนต้องรักษาแผ่นดินเขมรแต่ว่าผู้นำเขาไม่ได้รักษาไว้แต่ถ้าสมมุติฮุนเซนยอม จีนก็จะต้องมาคุยกับไทยนะครับขอบคุณครับพี่ ปราณีนะครับขอบคุณสำหรับ สติ๊กเกอร์ของขวัญนะครับ นะฮะ เขาก็จะรักษาฮุนเซนเอาไว้ แล้วทีนี้ทุกอย่างมันก็จบก็ยุติการยิงได้โดยมีผมบอกเลยงานนี้ต่อให้สองประเทศคุยกันจีนก็จะมาเป็นกรรมการกลาง แล้วถามว่าอเมริกาทำไมไม่เข้ามาไอ้ทรัมป์มันไม่สน วันนี้ผมพูดอยู่เสมอ ทูตก็เล่นหน้าสื่อของทูตทูตก็ต้องพูดภาษาทูต แต่ทูตอเมริกามันส้นตีนไปหน่อยไง มันคิดว่ามันเป็นมหาอำนาจแล้วมันอาจจะใช้ภาษาที่นอกเหนือการทูต แต่โดยทั่วไปฟิลิปปินส์อินโดสิงคโปร์มาเลพวกนี้เขาจะใช้ภาษาการทูตซึ่งฟังแล้วลื่นหูจีนเองก็เช่นเดียวกันญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันแต่ญี่ปุ่นนี่นะครับมีหลายคนบอกว่าญี่ปุ่นพยายามที่จะไปเข้าข้างเขมรยืนคู่กับเขมร ผมบอกให้ท่านตั้งสติดีๆนะท่านอย่าไปฟังอะไรมันเยอะ ท่านต้องดูการกระทำไม่ใช่ไปฟังเสียงว่ามีคนบรรยายพากย์เสียงมาแล้วท่านก็เชื่อ อย่าเพิ่งไปเชื่อ วันนี้เนี่ยนะครับในเขมรเองเนี่ยจีนกับญี่ปุ่นก็ไม่ลงรอยกันแล้วมันจะไปเข้าข้างเขมรได้ยังไง อะไรที่เป็นของญี่ปุ่นเขาก็เริ่มถอนตัวกันออกหมด และภาพที่มันปรากฏขึ้นมาเห็นนั้นมันก็เป็นเพียงภาพบางส่วนซึ่งเป็นภาพปัจจุบันหรือไม่เราก็ยังไม่รู้ นะครับแต่ว่ามันมีกล่าวอ้างว่าที่มาที่ไปของแหล่งภาพพวกนี้พี่เป้าสวัสดีนะครับมันเป็นเรื่องของเกาหลีใต้มาเปิดเผยว่าญี่ปุ่นเข้าไปฝึกทหารเขมรอะไรแบบนั้นแบบนี้อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นภาพเก่าภาพใหม่ต้อง นิ่งๆไว้ก่อน ต้องดูพฤติการไว้ก่อนว่าญี่ปุ่นเขาจะยืนตรงไหนแล้วจะยืนยังไง นะครับแต่ที่แน่ๆว่าวันนี้เนี่ยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยคนร่วม400คนไปยืนประท้วงอยู่หน้าสถานทูตเขมรประจำกรุงโซล เพื่อขับไล่คนเขมรออกนอกประเทศและหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่อะไรครับที่ทำการของอะไรฮะ ที่ทำการของกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้เพื่อไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้ผู้นำเกาหลีรัฐบาลเกาหลีใต้งดเงินช่วยเหลือ 4.4 พันล้านวอนแก่เขมร เขมรได้เงิน 4.4 พันล้านวอนของเกาหลีใต้ทุกปี เป็นเงินให้เปล่าแล้วเอาไปทำอะไรหมดวันนี้ทำไมเขมรยังยากจนอยู่ถนนหนทางยังเน่าเละเทะ จนกระทั่งวันนี้ทหารเขมรเองก็เป็นไงครับ นอนซะตัวดำตากแดดตัวดำอ้าปากค้างแมลงวันบินเข้าบินออกกินกันอร่อยไปเลย ไม่เก็บร่างเพื่อน แต่มันไม่เป็นไรนะครับเรื่องต่อไปที่จะพูดต่อไปนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ คือหลังจากที่ หลีจงอี้นะครับหรือสีจงอี้น่าจะหลีจงอี้นะครับเดินทางเข้ามาประเทศไทยผมบอกเลยว่าหลีจงอี้เนี่ยเขามาเนี่ยเขา tag team กับไทยปราบสแกมเมอร์ปราบคอลเซ็นเตอร์มันเป็นหน้าที่ของเขา แล้ววันนี้ประเทศจีนเองนี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ Twitter หรือ X เนี่ยนะครับ Facebook ก็ดีนะครับYouTube ก็ดีเนี่ยมีคนจีนเนี่ยไม่รู้ไปเอาภาพข่าวมาจากไหนแม่งชัดละเอียดกว่าของคนไทยที่มีอยู่อีก ผมไปเห็นมานี่นะครับที่เขาเอาไปเล่นกันเอาไปโปรยกันคอมเมนต์คนจีนต่างชื่นชมประเทศไทยบอกว่าโทรศัพท์ตอนนี้สบายแล้วนานๆได้ชาร์จทีหนึ่งเพราะไม่งั้นสแกมเมอร์โทรมาหาเรื่อยวันนี้ไม่มีจนกระทั่งนะครับผู้ว่ามณฑลอะไรว่าของจีนน่ะเป็นผู้ว่ามณฑลนะครับได้นะครับกล่าวสรรเสริญทหารไทยว่าคืออะไรฮะกองทัพไทยคือมังกรแห่งตะวันออก เขาสรรเสริญเลยนะผู้ว่ามณฑลเจียงหนานหรืออะไรกูก็ไม่รู้หรอกกูจำชื่อไม่ได้กูอ่านผ่านตามา เขาบอกว่ากองทัพไทยคือมังกรตัวจริงแห่งตะวันออก คือวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรนอกจากจะบินไปถล่มสแกมเมอร์อย่างเดียวเขาบอกดีมากๆเลย เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีใครโทรมาหาอีกแล้ว นี่คือศักยภาพของกองทัพไทย แล้ววันนี้เราแสดงให้เห็นแสนยานุภาพแล้วว่าไม่ว่าเครื่องบินชนิดไหนที่แม่งมาตกอยู่ในมือของคนไทยมันคุยกันรู้เรื่องแม่งเจอนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราเป็นไงครับจับมาคุยภาษาเดียวกันฟุตฟิตโฟไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้จีนที่มันทิ้งเครื่องบินไว้อยู่ที่กองบิน20ไอ้กองบิน21ไอ้ อุบลราชธานีหรืออุดรราชธานีไอ้อุดรธานีนั่นน่ะ ไอ้10 กว่าลำเนี่ยจีนยังทิ้งอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ได้บินเอากลับนะเพราะทุกคน พอมาขายเครื่องบินเสร็จก็กลับโดยสายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า วันนี้เครื่องบิน J10 J14E แล้วก็อะไร J22 อะไรของเขาเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยสนามบินกองบิน21เนี่ยอยู่ประมาณ10 กว่าลำไม่เอากลับจีนแกล้งลืมหรือเปล่าไม่รู้ทหารอากาศต้องขึ้นไปดูเครื่องบินบ้างนะเผื่อจะมีกุญแจ นะครับ จริงไหมพี่วีโว่สวัสดีนะฮะพี่สุพนัทนะครับพี่โอโซนนะครับพี่จ้าโอนะครับสวัสดีนะฮะ แล้วมันเป็นแบบนี้ ฉะนั้นขอทุกท่านไว้ใจได้การรบครั้งนี้ เป็นการรบแบบไม่มีอะไรเพราะทำไม่ยุ่ง มีคนถามว่าป๋าทำไมทำถึงไม่ยุ่งเรื่องนี้ก็ในเมื่อเอกอัครราชทูตเขาพูดมาอย่างนั้นมันเป็นวิธีทางการทูต มันไม่มีประเทศไหนบอกเฮ้ยมึงเอาแม่งเลย รู้ไหมครับผมจับสัญญาณไอ้ทรัมป์มา2 รอบแล้ว ผมจับ3 รอบแล้วไม่ใช่2 รอบผมจับสัญญาณไอ้ทรัมป์มา3 รอบแล้วเดี๋ยวส่วนจะเป็นอะไรไงต่อไปเดี๋ยวมาฟังกันกูขอเติมแก๊สแป๊บหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยตอนนี้ผมก็ ค่อนข้างจะแย่นะฮะ YouTube แม่งเล่นงานผมหนักนะฮะ และมีอีกเรื่องหนึ่งไอ้เหี้ยฮุนเซนนี่หมาจนตอกเลยนะก่อนจะเติมแก๊สตอนนี้ไอ้ฮุนเซน สั่งประชาชนมัน ออกมากดรายงานช่อง Facebook ต่างๆเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้โดนปิดช่องไปตอนนี้ไอ้ฮุนเซนประกาศเรียกคนเขมรบอกพวกมึงห้ามพิมพ์เหี้ยอะไรทั้งนั้นมึงพิมพ์มึงทำได้เดียวคือไปกด report Facebook เพราะว่าเขมรเขาจะเล่น Facebook เยอะนะฮะเขาเล่น Facebook กันเยอะเดี๋ยวกูเติมแก๊สแป๊บหนึ่งนะ พอน้องเอวาบอกเต็มถังครับป๋าจัดไปเลยลูกพี่ เรียบร้อย เต็มที่ ทำไมไม่เห็นช่องป๋าหนุ่ยเตือนเลยคะพี่อนงใช่ไหมครับพี่อนงกดออกไปก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็กดคำว่า all หรือทั้งหมดนะฮะ ขอบคุณครับพี่นฤทธิ์นะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับที่ ส่งมาเป็นของขวัญให้ป๋า นะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องก็อย่าลืมกันนะจ๊ะถ้าเกิดรายการนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ donate มาก็ได้นะจ๊ะ ถือว่าช่วยเหลือกูหน่อยกันละกันเพราะตอนนี้กูก็ลำบาก YouTube แม่งหักกูตั้ง 30% ในเหี้ย ทีนี้มาถามว่าทำไมผมจับสัญญาณไอ้ทำได้3ระดับ และผมรู้ว่าทำไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมพูดเสมอเลยว่าทำไม่ยุ่ง ถ้าทำยุ่งทำมาแล้วนี่ทำไม่มา ทำไม่เล่นด้วย มันไม่ใช่อาเซียนธรรมดาแต่เป็นอาธรรม การประชุมเนี่ยแม่งทำมาตลอดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมผมถึงบอกว่าทำไมทำไม่ยุ่งหนึ่งเลยนะครับ ทำเนี่ยตอนที่ไปปาฐกถาตรวจสอบคะแนนของตัวเองในพรรครีพับลิกันเนี่ยนะครับในตามมลรัฐต่างๆเนี่ย ทำถูกผู้สื่อข่าวถามขอบคุณครับพี่กิติศักดิ์นะครับสำหรับสติ๊ก